ถึงเชียงใหม่แล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เย่ นี่ อากาศดีมาก เรากำลังเดินไปที่รถเรากันนะคะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูกันว่าเรานั่งรถอะไรไป เนี่ยค่ะ เราจะนั่งรถแดงคันนี้เข้าไปเที่ยวทั้งหมดสามวันนะคะทุกคนด้วย นี่สุดยอด มาถึงเชียงใหม่นะคะทุกคน ร้านแรกที่เราจะมากินก็คือ ถึงแล้วค่ะทุกคน อาหารร้านอาหารร้านแรกของเรานะคะ นั่นก็คือโจ๊กสมเพชร เขาบอกว่าถ้าใครมาเชียงใหม่ก็ต้องมากินโจ๊กสมเพชร จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาลองดูกัน เฮ้ยมันสว่างไป เออ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะว่าอร่อยจริงไหม
กินเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็คืออร่อยมาก อร่อยไหมมามา
อร่อยมากอร่อย
อร่อยมากทุกคนถ้าใครมาเชียงใหม่ก็ต้องอย่าลืมมากิน มันคืออะไรนะ โจ๊กอะไรนะโจ๊กสมเพชรค่ะ โอเค จะไปที่ไหนต่อ เดี๋ยวเจอกัน
เรากำลังจะขึ้นดอยสุเทพกันค่ะทุกคน เย้ ตอนนี้เรามาถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพกันแล้วค่ะทุกคน แล้วเราก็คือเดินไม่ไหว เดินไม่ไหวแล้วทำไง ขึ้นลิฟต์สิครับ เขาบอกว่าขึ้นลิฟต์ก็คือแป๊บเดียวถึงทั้งไปทั้งกลับ ถ้าเดินก็คือสามร้อยหกขั้นก็คือบาย เราขึ้นลิฟต์ค่ะเราก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วค่ะทุกคน ยังไม่เห็นอะไรเลย เรากลับลงมาแล้วค่ะทุกคนจากการที่เราไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ ก็คือบันไดสูงมาก เราเดินลงมานี่ สูงมาก แล้วก็คนเยอะมาก แต่ว่าอากาศดี ก็คือดีงามมากค่ะ ตอนนี้เรามาสวนดอกไม้นะคะทุกคนชื่อว่า Flower Lover นี่ อันนี้ดีมากเพราะว่าที่นี่คนไม่เยอะเลย แล้วก็อากาศดี แล้วก็มี prop ให้เช่าด้วย เราจะพาไปดู ก็จะมีหมวกนะคะ มีร่ม มีดอกไม้ให้เช่า เออ เขาก็จะมี prop ให้เช่านะคะ เป็นดอกไม้ นี่แบบนี้เลยเท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่
ใส่หมวกดีไหม มันรวมคนค่าเข้าคนละห้าสิบบาท
ค่าเข้าคนละห้าสิบบาท แล้วก็ถ่ายได้หมดเลย ทุกคน
L is for the way you look at me.
ทุกคน มุมนี้ดีมาก เดี๋ยวจะแปะรูปให้ ดูป้าบป้าบป้าบ
For the only one
สวยมากนี่
I see. V is very, very.
ทุกคนเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ เราเพิ่งถ่ายรูปได้ไปแค่ดอกเดียว ฝนตก ฉันไปที่ไหนก็คือฝนตก ฝนตกอะ แรงมากนะ เนี่ย ตรงนี้มันถ่ายรูปไม่ได้อะ แต่ตรงนี้มันคือร่ม แต่ว่าฝนมันตกอะ แรงเวอร์ ฝนตกหนักด้วย
You look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E Is even more than anyone that you adore can love.
ตอนนี้ฝนตกนะคะทุกคน แต่เราสู้มาก เราลงมาถ่ายในนี้ นี่มันก็สวยไปอีกแบบนะ ต่อไปนะคะทุกคนเราก็จะไปกินข้าวซอยกันค่ะ ซึ่งร้านข้าวซอยชื่อว่าร้านข้าวซอยเสมอใจ เสมอใจ แล้วก็จอดรถได้ที่วัดฟ้าห่าม ใช่แล้วค่ะทุกคน นี่คือร้านเนี้ยคนเยอะมาก ซึ่งเป็นแบบร้านข้าวซอยที่แบบเด็ดอ่ะ เออเด็ด นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าจะเป็นยังไง ไปดูกัน นี่ค่ะ ร้านข้าวซอยเสมอใจ นี่นี่เราเข้ามาในร้านกันแล้วค่ะ คนเยอะมาก เดี๋ยวจะมาลองชิมกัน ไม่เคยกินมาก่อนเลย จะมาลองชิม
Well, it's
ร้านนี้ถือว่าอร่อยนะคะทุกคน ผ่าน อร่อย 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 อร่อยไหมแม่
อร่อยค่ะ อร่อยมาก
อร่อยมาก มากินตามกันได้นะคะ มาค่ะทุกคน เรามาต่อกันที่สวนพฤกษศาสตร์สิริกิติ์อะไรสักอย่างนั่นแหละค่ะ ตอนนี้เราอยู่สกายวอล์กนี่อ่าสวยอยู่นะ เปลี่ยนชุดแล้วด้วย เราจะพาไปดูวิวกันว่าเป็นยังไงนะคะ เราขึ้นมาจากตรงเมื่อกี้นะคะทุกคน ตรงทางสกายวอล์กประมาณ สามร้อย เมตร มันก็จะขึ้นมาเป็นอุโมงค์แบบนี้ นี่ นี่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  แล้วก็เข้าไปข้างในแล้วก็จะไปดูต้นไม้ที่อยู่ใน
เรือนกระจก
แก้วในเรือนกระจก ฉันอยู่ในแก้วอยู่ในกระจก
อืมแก
โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะห้องนี้นะคะทุกคนเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดเลย แล้วเป็นต้นกระบองเพชรแบบใหญ่มากนี่ สวยมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูแบบทีละต้นทีละต้น ว่ามันสวยยังไงค่ะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราถึงที่พักของเราแล้ว ที่พักของเราในคืนนี้ก็คือ นี่ค่ะ ม่อนไอดินนะคะทุกคน เราจะต้องลงไปข้างล่างเพื่อไปดูบ้านพักของเรา ไปดูกันเลย ตอนนี้เราใกล้จะถึงบ้านแล้วล่ะค่ะทุกคน คือแบบที่นี่อากาศเริ่มเย็น เย็นค่อนข้างเย็น แล้วก็ดูธรรมชาตินะ ดูวิวค่ะทุกคน นี่คือวิว อันนี้คือบ้านเราที่เราพัก ก็คือบ้านนี้ นี่ นี่สวยมาก นี่ก็จะเป็นห้องของเรานั่นเองค่ะ ไปพาไปดูหน่อยสิ
ตามมานะคะ ก็ส่วนแรกนะคะจะเป็นส่วนเตียงคู่นะคะ
เตียงสองเตียง
ต่อมานะคะจะเป็นหน้าทีวีโทรทัศน์นะคะ
นี่ก็เป็นฉันเองค่ะ โอเค ไป
ต่อไปค่ะส่วนห้องน้ำ
ทีวี และ ห้องน้ำโอเคดีมากนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น เลิศ คาเฟ่สุดท้ายของวันนี้ค่ะทุกคนก็คือนี่ บรรยากาศที่ม่อนแจ่ม บรรยากาศที่ม่อนแจ่มนะคะ บรรยากาศจะดีแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ที่บรรยากาศก็จะเป็นคาเฟ่นะคะทุกคนก็คือร้านก็คือแบบบรรยากาศดีมากจริงคือแบบอากาศดีมากและแดดก็ดีมากค่ะ ตอนนี้ประมาณห้าโมงนิดๆแดดแบบกำลังดีเลย เรากลับมาที่ที่พักแล้วนะคะทุกคนบ้านเรามีชั้นสองคือชั้นดาดฟ้า นี่คือเขาเอาไว้ให้กิน หมูกระทะปะปุตอนเย็น แต่ทุกคนดูวิวค่ะ เดี๋ยวเรากลับกล้องให้ดีกว่า ดูวิว
늘어나 는
ไฟอ๋อไฟ คิดว่าเขาทำไอ้นี่ดีนะชื่ออะไรอ่ะหั่นเบคอนอ่ะบางเฉียบเลย
번호 들 줄 어 드 는 친구들
อันนี้ของพวกเรากัน
I ain't fall in love. I can't forget you, baby.
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน Good morning นะคะ คือขออภัยในความหน้าสดมากก็เลยต้องใส่ฟิลเตอร์นะคะ คือตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิประมาณ สิบสาม องศา แล้วก็คือแบบหนาวมาก ควันออกปากที่แบบออกปาก จริงๆแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ถ่ายมาเพราะมันมืดนะคะ เช้าแล้วค่ะทุกคน อันนี้ outfit ของวันนี้นะคะ ก็จะเป็น สีน้ำตาลน่ารักกรุบๆ ใช่ค่ะทุกคนที่แรกที่เรามากันนะคะ ก็คือโป่งแยง Jungle Coaster and Adventure Park นะคะ ก็คือจะเป็นเครื่องเล่นแบบนี้ นี่มี เอ ที วี แล้วก็มีเครื่องเล่นที่แบบว่า ลงเขาโอ้สว่างมากลงเขานะคะทุกคนก็จะพาไปดูว่า มันจะเป็นยังไงมันจะเสียวไหมแล้วก็ คือตอนนี้เนี่ยคนเยอะมากเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นเช้าวันที่สามสิบเอ็ดนะคะทุกคนคือสิ้นปีเนาะคนมันก็เยอะนั่นแหละไม่เป็นไร เราได้ส่งตัวแทนไปซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวตอนเล่นเราจะถ่ายมาให้ดูว่ามันเป็นยังไงกัน
네 눈 앞에 왔잖아. 내가 여기 있잖아. 너의 입술로 말을 해줘. Say yes, say yes.
ตอนนี้นะคะทุกคนเรามาต่อแถวนี่เพื่อที่จะขึ้นไปเล่นเครื่องเล่น ซึ่งแบบเขาจะให้เขาจะให้เหรียญมาหนึ่งอันนะคะ
หวาดเสียวนะ
เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาท ก็คือคนละร้อยห้าสิบจะนั่งแบบนั่งคนเดียวนั่งซ้อนกันแบบนี้ก็ได้ นี่นั่งซ้อนสองคนแบบนี้ก็คือได้ แล้วแต่เรา
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากค่ะ เรานั่งอยู่ในนี้แล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ทุ่งอะไรสักอย่างที่มีแบบนี้
언제였던 건지 기억나지 않아. 자꾸 내 머리가 너로 어지럽던 시작.
한두 번씩 떠오르던 생각 자꾸 늘어가서
조금 당황스러운 이 마음.
별일이 아닐 수 있다고.
ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะขึ้นไปที่
มันแจ
เย
ง้
ทางลาดชันสุดๆไปเลยนะคะ
โอเคเข้าใจแล้วทำไมไม่นั่งมอเตอร์ไซค์
คือระหว่างทางเขาก็จะมีแบบของขายแบบเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ้าใครไม่อยากเดินเนี่ยก็สามารถขึ้นมอเตอร์ไซค์ได้คนละยี่สิบบาทเท่านั้น
คนละยี่สิบ
แล้วก็จะขึ้นไปถึงเลย
ค่ะทุกคนเราเจออะไรที่เรายังไม่เคยกินนั่นก็คือบัวหิมะ แล้วน้องเราก็รออยากกินค่ะ โอเคเรามาใส่เฉียวจ้าอะไรอะโอ้โหกระเด็นเป็นไงมันมันจืดๆอะจืดอืมทำไมเลยรสชาติรสชาติเหมือนอะไรรสชาติเหมือนเขาเรียกสาลี่อ๋อสาลี่เออก็โอเคนะให้อย่างนั้นมันดูกรอบมากเลยนะใช่ไหมผ่านไหมคะ ได้ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่รสชาติที่เราชอบเท่าไหร่ มันจืดเหรอ จืด แต่ว่าที่ร้านเขาบอกว่าหวานค่ะทุกคน หวานฉ่ำฉันก็งงหวานเขาหวานเราไม่เหมือนกัน โอเค ยังไม่ถึงโคตรเหนื่อย ดูเดินขึ้นมาดิ แล้วดูทางขึ้นเฮ้ยมันเหนื่อยอะ ใกล้ถึงแล้วค่ะไป
บ้านข้าอยู่บนดอย เมฆหมอกลอยเต็มฟ้า อยู่กลางพงพนา อยู่ตามภาษาคนดอย
ถึงม่อนแจ่มแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือแบบสูงมาก แล้วก็อากาศเย็นแบบมันเป็นเย็นแบบเย็นสบายๆ ไม่เย็นมากเท่าตอนเช้าอะค่ะ ก็คือประมาณนี้ นี่ นี่เลย เดี๋ยวพาไปดูวิวดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะ เย้ คนเยอะมาก น่ากลัว
จะยับเอาผมไปเป็นแฟนลาลา
เจอกันมาสองสามปีก่อน ผมยังละอ่อนละโซนกัน ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้มาว่าเป็นแฟน พี่ก็ฮักผมเป็นน้องชาย
ลงดีกว่าค่ะทุกคน คนเยอะแบบ ก่อนเข้าเมืองนะคะ ก็เลยมากินข้าวกันก่อน เพราะว่าตอนนี้รถน่าจะติดมาก แล้วก็กินข้าวแบบ เดี๋ยวให้ดูวิว นี่เป็นนั่งแบบห้อยขาแล้วก็วิวนี่เลย ก็คือเห็นม่อนแจ่ม ชื่อร้านว่า เขยมงค่ะ เขยมง เราเข้าเมืองมาแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือมาคาเฟ่แบบมานั่งกินกาแฟกินน้ำอะไรนิดๆหน่อยๆสัก ชั่วโมงหนึ่งโอเคแล้วก็ค่อยเข้าไปไปไหว้พระต่อใช่ใช่ใช่ตอนนี้นะคะเราอยู่คาเฟ่ที่ชื่อว่า บ้านสวนกาแฟ เดี๋ยวเราจะไป ลองชิมกันดูว่ารสชาติอาหารกาแฟอะไรอย่างนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะ เราได้น้ำมาแล้วค่ะทุกคนเราสั่งเป็นเอ่ออัญชันมะนาวเราจะมาลองชิม สดชื่นมาก อร่อยนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในตัวเมืองกันแล้วคือมาเข้าโรงแรมแหละตอนเนี้ยแต่ว่าเมื่อกี้คือเราไปวัดมาคือวัดต้นเกวียนนะคะแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายเพราะมันร้อนมากก็ได้อันนี้มันด้วยนี่ เป็นปลอกผมแบบกะสะลองสองปีบนั่นแหละแล้วตอนนี้เราก็พักอยู่ที่นิมมานนะคะชื่อโรงแรมว่าเบสนิมมานก็คือโรงแรมแบบดีงามมากแล้วก็ซอยนี้ของกินเยอะแบบจุกๆเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะรูมทัวร์ห้องให้ดู
ห้องเรา สี่ศูนย์ห้า นะคะทุกคนนี่เดี๋ยวแปะเข้าไปดูห้องกัน นี่คือหนึ่งเตียงใหญ่ แล้วก็ เท่านี้ นี่คือตัวเองค่ะ อันนี้คืออยู่สองคนก็เลยโอเคนะห้องห้องประมาณนี้ ก็ไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่นี่อันนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำค่ะทุกคน คือตรงที่ล้างหน้าจะไม่มีประตูกับเตียงนะ เตียงแล้วเป็นที่ล้างหน้าเลย เป็นที่กั้น แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำก็จะสะอาดสะอ้าน นี่ที่อ่างอ่ะเราจะมาเปิดระเบียงดูกันไปเริ่ม เริ่มเลยตามเลยอุ้ยค่ะ ความปังคืออะไร เก้าอี้นั่งถ่ายรูปได้ได้แล้วถ้าหน้าไม่เป๊ะเป็นไง มีกระจกให้ส่องปังมากนะมีโคมไฟด้วยถ้าหน้าไม่สวยเออถือรองปก เออ เป็นไง สวยว่ะถือว่าได้นะขอดูวิว อ่ะทุกคน วิวสระว่ายน้ำปังมาก อันนี้ก็คือนิมมานเชียงใหม่
เราวาร์ปออกจากโรงแรมมาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราเปลี่ยนชุดแล้วด้วยเราจะมาโผล่ที่ประตูท่าแพแล้วก็ตรงข้างหน้ามันมีถนนคนเดินแบบปีใหม่เขาดาวเราจะพาไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างเพราะว่าตอนนี้แสงสีเสียงแบบปังอลังการมากงานนี้ค่ะทุกคนเขาดาวสองศูนย์สองสอง
어, 나를 봐, 나를 봐, 나를 봐. 날 바라봐, 바라봐, 바라봐. 너를 본 내 마음속에 사랑해 내 본.
ย้าย location แล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่วันนิมมานนะคะก็คือที่นี่เขามีมาตรการก็คือเราต้องฉีดวัคซีนก่อนสองเข็มถึงจะมาได้นะคะตามนั้นแล้วก็แสงสีเสียงคือดีมากเดี๋ยวจะพาไป นี่ข้างหลัง
는 소리 morning 바람들은 makes harmony 저물어가는 달빛을 let it go 여물어가는 romance go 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 Hey baby it's coming new day 새로운 느낌이야 이건 Hey waiter it's come on love sick 아무래도 이거는.
그대와 같이 걷는 밤 설레는 꿈을 꾸는 나 단둘이 걸어가는 길 So sweet My one two step.
สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือยามเช้าวันที่หนึ่งมกรานะคะ เราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้ว แล้วเราก็กำลังจะไปเที่ยวต่อที่แม่กำปองกันด้วยรถแดงคันเดิมนะคะ อากาศดีมากประมาณ ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบ องศาก็คือกำลังดี outfit วันนี้ก็จะแบบสดใสสดใส ไปเจอกันที่แม่กำปองค่ะ
노란 달빛에 젖은 새벽의 시간들을 오래 기억할게.
ใช่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึงแม่กำปองกันแล้วนะคะ ก็คือเป็นหมู่บ้านเนาะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระก่อนจะเป็นวัดที่อยู่กลางน้ำตกก็คือสวยมาก แล้วก็อากาศตอนนี้แบบประมาณแบบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองประมาณนี้ก็คืออากาศเย็นแล้วก็ดีงามมากเดี๋ยวจะถ่ายรูปมาให้ดูนะ
Time 시간은 기묘한 존재 지나간 후에야 oh, 아쉬워하네. 달콤한 꿈 눈 뜨면 선명했다가도 이내 금세 또 아득해져 사라지네. 랄라 여기 너와 나 지금 이 순간 꼭 다.
เราก็มาอยู่กันที่น้ำพุร้อนสันกำแพงนะคะทุกคนก็คือที่ที่แบบว่ามีให้ต้มไข่แช่น้ำร้อนน้ำพุร้อนอะไรสักอย่างค่าเข้าคนละสี่สิบบาทผู้ใหญ่แล้วก็ถ้าเด็กสิบ สิบสองปีมั้งอันนั้นน่ะได้ถึงนั้นก็คือน่าจะฟรีเราไม่แน่ใจแล้วก็นี่ค่ะ
ทุกคนคะเราไปซื้ออันนี้มา มันคือ มันคือที่นวดหัวแบบผ่อนคลาย เราจะสาธิตให้ดูว่ามันใช้ยังไงนะออนมาเป็นคนสาธิตค่ะดูนะหนึ่งสองสาม
그냥 나도 모르게 멍하니 웃고만 있었어. 이게 무슨 일인지 내게 물.
ตอนนี้อยู่สนามบินแล้วนะคะทุกคนเรากำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้ว เราได้ไฟล์ประมาณสี่ทุ่มครึ่งแต่ตอนนี้ประมาณสามทุ่มหรือว่าสองทุ่มเราต้องจะเราจะเข้าไปในเกตแล้วนะคะ ก็ vlog นี้นะคะ ต้องปิดอยู่ตรงนี้แหละก็คือเป็น vlog แรกเนาะก็ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวจะตั้งใจตั้งใจทำไปเรื่อยๆโอเคไหมโอเคไหมไปแล้วบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ดูถึงตอนนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บาย.